เปิดโฉมหน้าสเปคทิม พิธา เป็นนางเอกคนนี้ก่อนยอมรับเคยเจอกันแล้ว นาทีนี้ใครจะมาแรงไปกว่านายทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล หลังพรรคก้าวไกลคว้าคะแนนโหวตอันดับ1และเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งต่อมาเพจมนุษย์ตุ๊ดได้พาทุกคนไปย้อนบทสัมภาษณ์ของทิม พิธา ซึ่งแชร์บทสัมภาษณ์นี้ของทิม พิธาเมื่อประมาณ 14 ปีที่แล้ว ที่เคยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสเปคผู้หญิงในฝันคือแอปทักษอรโดยทิม พิธาได้กล่าวว่าสเปคสาวก็ทั่วไปครับ ผมชอบแนวสวยพิษ ไม่ชอบสวยผ่าน คือสวยขึ้นทุกวัน ยิ่งดูยิ่งสวย อย่างแอปทักษอร ภักสุขเจริญ เธอน่ารักนิสัยดีและจิตใจดี ผมเคยเจอแล้วครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นคิดว่าต้องเก๊กหล่อเต็มที่ แต่พอเจอหน้าแล้วฝ่อ แทบไม่ได้คุยกับเขา และหลังจากที่บทสัมภาษณ์ดังกล่าว ได้มีการแชร์ไปในโลกออนไลน์ต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาชาวเน็ตชาวจิ้นที่เชียร์ทั้งคู่อยู่แล้ว จิ้นหนักเข้าไปยิ่งกว่าเดิม แม้ว่าเมื่อเร็วๆนี้ ทิม พิธาก็ได้ออกมาบอกว่าความสัมพันธ์กับแอปเป็นเพียงแค่เพื่อนที่รู้จักกันเท่านั้น ล่าสุดบรรดาแฟนคลับส้มรักพ่อต่างก็วิดไว้เมื่อเจ้าตัวได้เข้าไปกดไลค์ในอินสตาแกรมของนางเอกดังวัย 42 ปี แอปทักษอร ภักสุขเจริญ ที่โพสต์ภาพระหว่างตนเองไปเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยบรรดาส้มรักพ่อต่างก็แซวแคนดิเดตนายกสุดหล่อว่ายุ่งขนาดนี้ยังมีเวลาอีกหรือ พร้อมกับเชียร์ให้สาวแอปมาเป็นแม่ยกพ่อส้มกันยกใหญ่ พร้อมมองว่าทั้งสองคนนั้นเหมาะสมกันไม่น้อย คนหนึ่งก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวรูปหล่อ ส่วนฝ่ายหญิงก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสวย แถมก่อนหน้านี้ทั้งสองยังเคยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันมาแล้วอีกต่างหากขณะที่ในเวลาต่อมาทางด้านนางเอกคนดังก็ได้มีการโพสต์ IG Story เป็นภาพข้อความกลัวอยู่พักเดียว พักความแร้ พร้อมระบุพักนี้แพ้เขาบ่อยด้วยสิ ก็เล่นเอาแฟนคลับมโนกันไปไกลอีกครั้ง แม้วันนี้ทิม พิธาจะมีสถานะหัวใจเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว และประกาศว่าตอนนี้คงยังไม่คิดมีใคร ขออยู่อย่างเหงาๆ ทำงานไปก่อน เพราะลูกยังไม่อนุญาตให้มี แต่ชื่อทิม พิธาก็ยังอยู่ในกระแสข่าวลือว่าทิมนั้นแอบซุ่มตามจีบแอปทักษอร ภักสุขเจริญอยู่เรื่อยๆ และยังเห็นแอปเข้าไปคอมเมนต์อินสตาแกรมของทิมอยู่เรื่อยๆเช่นกัน และดูท่าว่าหากเป็นเรื่องจริง FC แม่แอปก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ วันนี้ทิม พิธาเตรียมขึ้นเป็นนายกคนใหม่ของประเทศไทยในวัย 43 ปี ก็ยังเป็นหนุ่มหล่อสุดฮอตไม่เปลี่ยน ไปไหนมาไหนก็มีแฟนคลับตะโกนบอกรัก ในโซเชียลก็มีกระแสแฮชแท็กส้มรักพ่อ กลายเป็นคลิปไวรัลไปทั่วโซเชียล